ที่ผ้าคุมภาพันสองห้า เอ้แค่น้ำเปล่าให้น้ำเปล่าทำไมุกท่านเชียร์ขนาดนี้่น้ำเปาให้ให้ผมช่วยช่วยช่วยมึงช่วยมคุณนานันเเออามผมยังตาแล้วงบละวันสองหมโอ้โหก็เห็นอยู่วันสเองหาดีี่นทำไมยัง รักคือกรรมการคืเนียวป้กนเลยนเดวผมไีกแล้วไปใไปใ้ไป้ไปใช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 ้ไไปใไใช้ไปใช้ไปใไปใใช้ไปใช้ไปใช้ไปใา้ไใช้้ไไ้้้้ไป เราต้องกินด้วยเราต้องกินด้วยต้องกินนะเราองกินไม่หมดเหลือ800ขอบคุณนะคะครับปอปอจะเป็นลูกที่ของเราสองคนนะครับ มีนมไหมมีคนชมเอ,อ,อ,อาเอาสวัสดีค่ะพี่ประเสริฐน้องมจักรครับกระป๋าตัวสวัสดีค่ะมีคนน่ารักกว่าน้อ,นองแอมอีกค่ะคนนั้คือทอมี่สวัสดีค่ะ